คอลัมน์กาแฟดำ ถ้ากู้มาแจก เศรษฐกิจจะหมุน สามจุดสาม รอบจริงหรือ เมื่อวานเขียนถึงข้อโต้แย้งระหว่างรัฐบาลกับคนที่เห็นต่างว่าด้วยเรื่องกู้มาแจก ซึ่งกำลังจะกลายเป็นประเด็นที่ท้ายที่สุด ต้องตัดสินว่าเศรษฐกิจของไทยวันนี้อยู่ในขั้นวิกฤตหรือไม่ คณะกรรมการกฤษฎีกาที่ได้รับมอบหมายให้พิจารณาเรื่องนี้คงจะต้องทำงานหนักมาก เพราะนิยามของวิกฤตกับเศรษฐกิจโตช้าเป็นคนละเรื่องโดยสิ้นเชิง หนึ่งในนักการเงินที่ออกมาแสดงความเห็นคือดอกเตอร์พิสิฐ ลี้อาธรรม อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ผมได้อ่านที่ท่านเขียนวิเคราะห์ไว้อย่างละเอียดในสำนักข่าวอิสรา ซึ่งเป็นความเห็นที่น่าสนใจอีกด้านหนึ่ง ท่านเขียนไว้ตอนหนึ่งว่า ปัญหาโครงสร้างที่หมักหมมด้านเศรษฐกิจและสังคมของไทยนั้น ไม่อาจแก้ไขได้ด้วยการแจกเงินคนละ หนึ่งหมื่น บาท ในรูปของ ดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งมีการกล่าวอ้างว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ผมมีข้อโต้แย้งดังนี้ หนึ่ง รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้ให้เหตุผลเดียวกันในการตราพระราชกำหนดสองฉบับ ใช้เงินรวม หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทในเวลา สาม ปี เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนบริโภคมากขึ้น แต่ก็ไม่ปรากฏว่าเศรษฐกิจไทยมีการตอบสนองด้วยการขยายตัวสูงมากขึ้นอย่างก้าวกระโดด เงินดิจิทัลวอลเล็ตมีวงเงินน้อยกว่าเพียงหนึ่งในสามของที่เคยใช้ จึงย่อมไม่อาจจะเชื่อได้ว่าจะกระตุ้นให้เศรษฐกิจขยายตัวร้อยละห้าได้ สอง สาเหตุที่กระตุ้นเศรษฐกิจไทยไม่ได้ผล เพราะลักษณะเศรษฐกิจไทยคล้ายกับประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆ คือเป็นเศรษฐกิจเปิด มีสัดส่วนการนำเข้าสูงมากถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกับกัมพูชาที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมาเลเซียที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงข้ามกับประเทศใหญ่เช่น สหรัฐอเมริกา จีน และญี่ปุ่น ซึ่งเศรษฐกิจอันดับ หนึ่ง สอง สาม ของโลกเหล่านี้มีสัดส่วนการนำเข้าเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสหรัฐอเมริกา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับจีน และ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับญี่ปุ่น ดังนั้น Multiplier Effect หรือการเกิดการไหลเวียนของเงินหลายๆรอบ จึงเกิดได้ชัดในประเทศใหญ่ แต่สำหรับประเทศไทยหรือกัมพูชา เงินส่วนใหญ่จะรั่วไหลไปต่างประเทศทันทีที่จ่ายออกไปในรอบแรก นอกจากนี้ความเหลื่อมล้ำของการมีรายได้ย่อมทำให้เงินบางส่วนที่อัดฉีดไปไม่ได้มีการใช้จ่ายทันที ยิ่งมีความเหลื่อมล้ำมากรายได้ หรือเงินก็จะกระจุกตัวในหมู่ผู้มีรายได้มาก รัฐบาลได้ประกาศว่าเงินนี้จะหมุน สามจุดสาม รอบ แต่จากการตรวจสอบผู้ทำวิจัยเรื่องนี้จากข้อมูลประเทศไทย ได้รับคำชี้แจงว่าจะหมุนเพียง ศูนย์จุดแปด รอบเท่านั้น ตามสมการองค์ประกอบของรายจ่ายประชาชาติหรือ จี ดี พี มี สี่ ปัจจัย จี ดี พี เท่ากับ C Consumption G Government Expenditure I Investment E M Current Account Balance หากรัฐบาลเพิ่มตัว C ผลที่ตามมาคือตัว M ที่จะเพิ่มตามมาทำให้ จี ดี พี ไม่ได้เพิ่ม แถมยังจะติดลบ และอาจมีผลทำให้ค่าเงินอ่อน เพราะเกิดการสูญเสียทุนสำรองระหว่างประเทศ การที่รัฐบาลกล่าวอ้างว่าเศรษฐกิจจะหมุน สามจุดสาม รอบจากการใช้จ่ายบริโภค เท่ากับมีข้อสมมติฐานว่า เอ็ม พี ซี หรือ Marginal Propensity to Consume ของไทยมีค่า ศูนย์จุดเจ็ด ขณะที่สมการข้างต้นจะเห็นได้ว่า จี ดี พี เท่ากับ Y C เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด Y Consumption Function M เท่ากับ ศูนย์จุดหกแปด Y Import Function Y เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด Y ลบ ศูนย์จุดหกแปด Y บวก เอ เอ คือปัจจัยอื่นๆ Y เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง Y บวก A หนึ่งจุดศูนย์สอง Y เท่ากับ A ศูนย์จุดเก้าแปด Y เท่ากับ A และสมการ Y เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สอง A สรุปจากโครงสร้างเศรษฐกิจไทยที่พึ่งพาการนำเข้าถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Multiplier Effect น่าจะมีเพียง หนึ่งจุดศูนย์สอง รอบ ไม่ใช่ สามจุดสาม รอบ แต่ Multiplier อาจจะลดต่ำลงอีก หากการหาแหล่งเงินชดเชยมาจากการลดการให้สินเชื่อแก่ภาคเอกชน และเกิด crowding out effect สาม พฤติกรรมการออมและการบริโภคของคนในแต่ละประเทศ แต่ละสังคมก็มีความแตกต่างกัน จะมาอ้างเพื่อลอกเลียนกันง่ายๆมิได้ การนำมาตรการแจกเงินที่ใช้ในบางประเทศ เช่นญี่ปุ่น มาเป็นตัวอย่าง จึงพึงตระหนักว่า คนญี่ปุ่นจะมีนิสัยรักการออม และระมัดระวังการใช้เงินมากกว่า จนประเทศเข้าสู่ภาวะ deflation แม้รัฐบาลจะมีหนี้สาธารณะมาก แต่ก็เป็นการลงทุนของชาวญี่ปุ่น ขณะที่คนเกาหลีเมื่อได้รับการกระตุ้นให้ใช้จ่าย ก็เกิดภาวะวิกฤตบัตรเครดิต ประชาชนมีหนี้สินเกินตัวเป็นต้น สี่ การออกพรบกู้เงินจำนวน ห้าแสนล้านบาท ย่อมได้รับการสนับสนุนจากธนาคารต่างๆ ที่มีสภาพคล่องสูง แต่เป็นห่วงเรื่องความเสี่ยงในการให้สินเชื่อแก่ประชาชน และมีความต้องการที่จะถือครองหลักทรัพย์รัฐบาล เช่นพันธบัตร มากกว่าที่จะปล่อยสินเชื่อ ซึ่งจะมีกรณีไม่อาจชำระหนี้ได้ หรือ เอ็น พี แอล Non-Performing Loans ธนาคารต่างๆ ย่อมขานรับการกู้เงินของรัฐบาล เพราะได้รับประโยชน์เฉพาะหน้า ผลเสียที่เกิดขึ้นในระบบการเงินคือประชาชนและธุรกิจขนาดเล็ก ขนาดย่อม จะถูกเมินจากธนาคารในการขอกู้เงิน เพราะให้กู้กับรัฐบาลจำนวน ห้าแสนล้านบาท เป็นหนี้ที่ปลอดความเสี่ยง และได้ดอกเบี้ยสูง เพราะเป็นภาวะที่ดอกเบี้ยโลกปรับตัวขึ้นสูงมาก มิฉะนั้นผู้กู้ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงขึ้นให้กับระบบธนาคาร การลงทุนและการบริโภคของประชาชน และธุรกิจย่อมถูกกระทบและถ่วงไม่ให้เศรษฐกิจขยายตัวตามที่รัฐบาลคาดหวัง ผลกระทบนี้ทางเศรษฐศาสตร์เรียกว่า crowding out effect ดังนั้นเมื่อเทียบตัวเลขทางเศรษฐกิจต่างๆ ประเทศไทยไม่อาจจัดว่าอยู่ในภาวะวิกฤตที่ต้องอัดฉีดเงินจำนวนมากโดยการบริโภคที่ไม่ยั่งยืน พรุ่งนี้ถ้าไม่กู้มาแจกจะกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไร